ปู
ฮะ
จังไดค่อยมาหาวันนี้มาขึ้น แต่ว่าก็มีบ่มีแต่ผมกินเด้อล่ะ
โอ
แก่ข้าว้
แก่ข้าวเนาะ
เออข้าวปาก
ยี่สิบกว่าคนพุ่นน่ะ
ปาดทั่วอืม
โอ้
ผู้ใดจิบเป็นตัวรอบเดียวจดแต่ละ
หมด
เออ
ขวดน่ะ
หมดเจ
เออ อ่า
มารอบสองก็ผู้ละเที่ยวจดเนาะอืม้
โอ อ่ะหวัดดีพ่อนั้นครับผมอืมอ่าอ่า
ครับสวัสดีครับ
อ่าสวัสดีพ่ออนันต์
ครับผมอ่าเอาเป็นยังไงงวดนี้ขึ้น
เออ
เห็น ล่มงัวไว้ขาเรียบ
เออ
เอ้า
เป๊ะเลย
มันก็ย้อนถ่ายกินหยังน้ำหยังก็บ่ได้กินก็คากินล้นแล้ว
โอ
ขากินโกโก้ตัวเต
้
อืม
โอ
อืม
ถ่ายกิน้น้ำไผ่ก็บ่ได้กินเนาะทาทั้งนั้นก็บ่ได้ทา
เออ
เออ
ทั้งนี้ก็บ่ได้ทาพุ่นก็บ่ได้
เออ เออ
อืม
โอ้ย
หมายว่างวดนี้มันใจคักว่าเนาะไป
เออ
จนได้ขาง่วนแหละ
เออลาบเนื้อทาเลยว่าเถอะเออ
<laughs> เรียกหมูไว้ทาเลย
เออ
ฉลองไว้ก่อนเลยเป็นว่า
อืม
แม่
ปาดโธ่
อืม
บ่ธรรมดาพี่น้องเอ้ยพ่อนั่นลงงัวเป็นโตแล้วพี่น้อง
ตัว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 อืม เออ
เตรียมถือตะวันใหญ่แล้ว หนึ่งกันยานี่
เออ
อืม
ซอยไปทาแล้วอืม
เออ แล้วสิมั่นใจคักแท้
บ่ได้ว่ามันใจอีพอ
เอ้าเอ้าเป็นไอ้สัตว์ที่ว่าคักแต่ว่าหันว่าว่าจะเฝ้าไทยจะเฝ้าไทยเด้อ
เออ เออ
เออ
อ๋อก็ยังว่าจะเว้าไทยบ่ให้ไทยมันพันนุ่งเสีย
อืม โอ้ที่ว่าบ่ทันเนื้อแต่ว่าซอยเนื้อแล้ว
<laughs>
เออ
เรียบร้อย
ชื่อว่าคัก
เออ
แล้วงวดนี้ว่าสั่นตั้งไดก็ได้กินแท้เพิ่นว่า
อืม เออ สั่งลาบงัวกินถ่า
เออ
อ๋อ จังไดคือว่าได้แข็งๆแล้วฝันจังไดก่อนบอกให้ฟังแหน่
เออ
โอ้ย ที่ว่างเลย
เออ
ผมก็ตี ตีไปได้แค่ผมตี
เออ
ปู
โอ้
จังไดค่อยมาหาวันนี้มาขึ้นนี่
โอ้โต
ขึ้นว่านนี่
เออ เอางวดนั้นก็
เอากล้วยมาให้สองตัว
นั่น
โอ้โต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 
อืม
มึกขึ้นนี่เอากล้วยมาให้สองตัว
เอากล้วยมาให้สองตัว
ปัดโต
ผมว่าแล้วคันเกี่ยวกับกล้วยนี่มันต้องเก้าสีว่าซั่นเนาะ
โอ้โต
เก้าสี่เก้าสองตัว
เออ
กล้วยสองตัว
กล้วยสองตัว
ปูกับเก้า
เออ
เออ
กล้วยกับสี่
เออ
น่ะ
สองเก้าสี่
ครับ
ที่
อันนี้ผมก็บ่การันตีหรอก
โอ
แล้วแต่สิคิดเอาแต่ว่าผมตีได้เท่านั้น
้ โอ้ โอ้คือตีได้แค่สองตัว
ครับ
อืม
เก้าสี่
เก้าสี่
แม่น
โอ้
เก้าสี่
เออ
เก้าสอง
เออ
เก้าสี่
ตัวรอง
เออ
ก็ได้
เออ
อ่ะ
หกสี่ก็ได้
เออโอ้โต
โอ้โห โอ้
อืม
อะไรแท้พี่น้อง
ตัวนี่บ่อันที่ซอยเนื้อไว้เออซอยเนื้อทาเดี๋ยวนี้เออ
เออล้มงัวไปหาแล้วพี่น้อง
เออล้มงัวไว้ทาได้เนี่ย
งานปูเอากล้วยไม้สองตัวเคยถือว่าพอ
เออ
ทุเที่ยอ๋อพ่อแหล่มากวันนั้นก็ให้เก้าซี่ก็ยังเป๊ะโดดเนาะ
ที่ อันกล้วยสองตัวสิบ่เขาเอามาให้สิบ่
โอ้เรามาเป็นฝูงเลยวันนั้น
โอ
เด้
แต่ว่าผมตีข้วยนะ
้
ผมตีข้วยข้วยซีมันบ่
เออ
เออ
ผู้เฒ่าไล่ข้วยมาเนี่ยคือเก้ามันบ่
อ่ะ โอ
เออ้
เก้าซีผมบอกตู้แหล่
โอ
ตู้แหล่บ่เชื่อถามตู้แหล่รถคันเรา
้
อ่ะ
เออ
บันทึกไว้
อืม
เก้าซีเต็มเต็มเลยวันนั้น
อืม
อื ม
ออกเป๊ะเลยอันนี้ผมก็ว่าอันเดียวกัน แต่ว่า ข้วยสองตัว
กล้วยสองตัว
ว่านี่
ว่า
ข้วยสองตัว
อืม
ผมก็ตีไป ในของผมนี่
อ่ะอ่ะเอาของพ่อก็พ่อฝันไหม
อืม
ในความคิดของผมนี่
อ่า
อืม
ปูเอาข้วยมาสองตัว
เออ
ข้วยนี่ ผมก็ตีเก้าซีอยู่แล้ว
เออ
ผมได้ตีปูเป็นเก้า
โอ้ อืม
ถ้าเสียผมไปใส่
อ่า
ก็คือเอาเอาปูออก
เออ
อืม มันมันต้องออกผู้หนึ่งดิ
เออเออเออ
เอาผู้หนึ่งเอาผมเขาก็สิเป็นหารบ่
เออ อ่า
ถ้าเอาปูเขาแล้วสิเป็นเก้า
เออ โอ
นี่ละ
้ อืมสองตัว
ครับ
อืม สองนี่ดิบ่เอาติ
เอาเป็นยังไงบ่เอาสองศูนย์
ติ ฮะ
สองศูนย์
สองสองศูนย์ โอ้
เป็นยังพอดีบ่เอาเลขที่บ้านผมว่าเข้าเว้ย
โอ้ติ
โอ้โห
โอ้
สองศูนย์ศูนย์สอง
อ่า
อืม หมายว่าเก้าสี่กับสองศูนย์ติ
อืม
ครับ
อืม
อ่า
เก้าสี่ สองศูนย์โอ้ยเลขสามตัวนี่กันมีสองเก้าสี่คำตัวนี่
เท่านั้นเนี่ย
โอ้ แม่นบ่ ขั้นตีเป็นสองเก้าสี่ติ
ครับ
อืมสองเก้าสี่
ให้แยกเอา
เนี่ย จะไปตัดเอาสองตัวอยู่หันละแม่นบ่
อื
ครับ
อืม
ม
แยกเอา
อืม อืม
บ่แยกก็แล้วไป
เออขั้นจะได้สองตัวก็แค่สองตัวขั้นจะได้สามตัวก็สองเก้าสี่
ครับ
อืม
มีเท่านั้น
อืม แต่ว่าตัวนี้เนี่ยคือเก้าสี่นี่ละ
ห่วย
อืม มันที่ไปใช้ไปที่ กะ
บ่เก้าสี่กับหกสี่เด้อ
เออ
อ่า
อย่าลืมหกสี่เนี่ย
เก้าสี่กับหกสี่เก้าเลขมันเป็นได้สองอย่าง
เออ
หกกับเก้า
อืม
เท่านั้นล่ะ
เออ โอ้ ไม่เก้าสี่ก็หกสี่ครับ เอฟ ซี ครับผม ลมงัวไปถาตัวนึงอะเด้อ เอฟ ซี ครับผม กินทาเลย
อ่า
อ่าเลยอีกบ่กี่มือเนี่ย นั่งกินรอเลยครับ เอฟ ซี ครับผม โอ้เพิ่นเพิ่นจูงมาให้คักเลยบ่พ่อนั่น
จูงมาให้อยู่นี่
จูงเขาไม่ได้บ้านเลย
ถ้าผมฝันเห็นปูนี่แน่นอนเลย
เออ
บ่มีพลาด
ครับอืม อืม
เก้าสี่นี่บ่มีหลุด
โอ
โอ้โห
้ เออ แต่ว่าตัวนี้เราบ่มีรถเลย เออ กันไว้ในยักน้อยคือเอาหัวลง
นี่ล่ะ
อืม อืม อ้าว เอฟ ซี ครับผมอืม ตัวนี้นะล้มหัวไปถ่า เอฟ ซี เอ้ย
โอ้มั่นใจเลยถ้าเห็นว่าได้งัวได้กล้วยปูคนเอามาส่งนี่
เออมัน เออ
โอ้ยคันมันเอาเอากล้วยมาให้ผมนี่บ่มีพลาด
คือ เออตัวนี้อย่างเดียว
งวดก่อนนี่พ่อแหลมาถามผมมา
อืม
เออ
ฝันเห็นว่าเห็นกล้วยพ่อตีว่าไงเก้าสี่
เออ
เออ
ออกเต็มเต็มเก้าสี่เลย
เป๊ะๆเลย
อืม
โอ้
เลขออกมาแล้วพ่อแหลก็มีจัด
เออ
อ่า
วาน วานเขาเหยียบลงขี้ตม
<laughs> หายต่ำเลย
หายตอม
เออ
ว่าว่า
เอา
ฮะ
เออแป๊บเดียว
อ่า
เอาคุณพ่อยกให้แน่บาดนี้
อ่า
อย่าเฝ้าอย่าเฝ้ายกนี่ก่อนเอา
อันไหนก็
มีเท่านี้ เบิ่งคักคักครับ เอฟ ซี ครับผมเออ อืม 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 เอา อืมครับ เอฟ ซี ครับผม อืม เฮ้
ลงลงห้องเจ็ดจะบาทนะ
เฮ้
ฮะ
ห้องเจ็ด
หกเจ็ด
เอ้า
เอฟ ซี ครับผม
นี่ละขั้นเขา
ตัวกันเอาไว้คือตัวลืมบอกหันคือหกเจ็ด
ครับ
หกเจ็ดเก้าเจ็ดครับ
ลืมบอกว่า
อ่า อืม
มีแนวมาสวน
ครับอ่ามันมีมีแนวมา สรุปอยู่ นะครับเนาะอืม
อืม
อ้าวครับ
มาสวนมีแนวมาสวน
เอฟซี ครับผม
อืม
เอาเอาเก้าสี่ตัวเน้นๆคือสองเก้าสี่สามตัวสองตัวเก้าสี่ครับสองศูนย์หกสี่ หกเจ็ดเก้าเจ็ดนะครับได้ เอฟ ซี ครับผมนะ เป็นเพียงแนวทางนะครับ เอฟ ซี ครับผม นะครับ ยังไง ตัวคือสี่มามาตัวนั้นบ้างไหน โอ้เน้นเน้นตัวนี้สองเก้าสี่กับเก้าสี่ครับ เอฟ ซี ครับผม
ซุ่มนี่เป็นตัวร่องนะ
เออครับผม
อืม
เอาสุกๆมันๆดับๆด้วยครับผม